สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบ,บินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะเราอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้เพราะว่าเรามีนัดกับอีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ในการใช้สินค้า MIR ของเรานั่นก็คือปูดิงตาลกับน้ำมันรำข้าวค่ะท่านจะเป็นใครและมีประสบการณ์ดีๆอะไรมาบอกเล่าให้พวกเราฟังกันลองตามเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะและตอนนี้เรากำลังอยู่กับอีกหนึ่งผู้มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ MIR ของเรานะคะทั้งปูดจริงตานและก็น้ำมันรำข้าวค่ะวันนี้เราบุกมาถึงบ้านของท่านเลยนะคะต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับคุณลุงบุญมีทิมแก้วค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะอันนี้เป็นบ้านของคุณลุงเองเลยใช่ไหมคะบ้านครับบ้านของลุงคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้อายุหกปีและอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ เกิดเลยหรือเปล่าครับครับก็อยู่มา67ปีแล้วเหมือนกันนะคะเอาละค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณลุงกันบ้างดีกว่าครับคไม่ทราบว่าคุณลุงเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะคุณลุงคิดว่าสุขภาพของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็สุขภาพเมื่อก่อนนี้เกือบแปดสิบปเซ็นต์แปเคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดีแข็งแรงแข็งแรงเต็มที่เลยเกือบร้อเหมือนกันนะแปนนี่ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ แต่ทีนี้มันดันมีเหตุการณ์บางอย่างใช่ไหมคะคุณลุงเกิดขึ้นเพราะว่าเราได้ทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าที่จะมาพบกับพวกเราเนี่ยคุณลุงได้ไปทําอะไรบางอย่างแล้วก็ทําให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพขึ้นคุณลุงลองเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครัไปทํางานกับน้องเขยค่ะน้องเขยเขามาจ้างไปทาสีสีเหล็กเขาทาสะพานอ๋อเหล็กที่เขาทาสะพานเออสะพานเชื่อมเสรโรงงานค่ะสะพาน เหล็กทาสีอยู่สิบแปดวันไปทาถึงอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันมันมีตุ่มขึ้นอ๋อทาไปผ่านไปแค่เจ็ดวันเริ่มมีตุ่มขึ้นก็ไม่สงสัยว่ามันจะเป็นตุ่มเนื่อง่าเป็นตุ่มธรรมดาค่ะมีตุ่มขึ้นตรงบริเวณไหนบ้างคะตุ่มขึ้นแขนตรงตรงตรงแก้มโอ้ตรงหน้าก็มีตรงแขนก็มีแขนก็มีค่ะตอนนั้นคุณลุงคิดว่าเกิดจากอะไรคะก็คิดว่ามันจะแพ้แพ้เซเนอร์ อ๋อตอนนั้นคือคิดเอาว่าน่าจะเกิดจากการแพสชานเทเนอร์แต่ก็ไม่ได้บอกเขาหรอกไม่บอกไม่บอกอะไรร่องเคยหรอกไม่บอกด้วยไม่บอกแล้วก็ยังคงทาสีต่อด้วยทาสีต่อทาสีต่อจนจนกระทั่งเสร็จสิ้นงานเป็นเวลากี่วันคะสิบแปดวันสิบแปดวันก็คือจบงานพอดีจบงานพอดีแล้วหลังจากนั้นค่ะหลังสวันเกิดอะไรขึ้นคะเป็นตุ่มบกใหญ่เลยเต็มตัวไปหมดจากที่ตอนแรกบอกขึ้นเล็กๆไม่น้อยตอนนี้ขึ้นเต็มตัวเลยขึ้นหัวขึ้นขาขึ้นเต็มตัวไปหมด แล้วนอกจากตุ่มแล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะมีเป็นหนองคันด้วยเป็นหนองด้วยคันด้วยคันด้วยแล้วมีเห็นบอกว่าเป็นลักษณะของสะเก็ดด้วยเป็นสะเก็ดด้วยนอนไม่หลับทั้งคืนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเาอย่างเดีอ๋อคือมันคันนั่นเองก็เลยทําให้นอนไม่หลับใช่ไหมก็ไปหาหมอค่ะไปหาหมอโรงพยาบาลน่สามสี่เดือนนี่สามสี่เดือนเลยสามสี่เดือนแล้วตอนนั้นคุณหมอได้บอกกับคุณลุงไหมคะว่าโรคที่เป็นคือโรคอะไรคุณหมอบอกว่าคุณลุงมัน สมองลุงนี้มันกลายเป็นสะเก็ดเงินไปนะสะเก็ดเงินคือคุณหมอระบุเลยว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินว่าคุณหมอบอกว่าคารลมของกินหน่อยนะค่ะแล้วคุณหมอให้การรักษาคุณลุงยังไงบ้างคะของให้ยามาทา,ายามากินายาแก้คันค่ะมายาเป็นปพอข้าวเยอะเลยเยอะเลยทางยารับประทานยาทาภายนอกยาทาภายนอก คุณลุงทานยาครบทุกตัวไหมเขาครบทุกตัวเลยไม่มีขาดตรงบงเข้าเลยมัไม่มีขาดเลยยาเหลืออยู่ยังไม่ทานแล้วอาการเป็นยังไงคะหลังจากทานยาไปสามสี่เดือนทานยาไปมันไม่เบาลงไม่ดีขึ้นเลยไม่ดีขึ้นเลยไอ้ที่คันก็ยังคันอยู่คันอยู่คันอยู่น้องก็ยังมีก็เลี่ยงหลานไปทั้งนั้นแหละยังนอนไม่หลับเหมือนเดิมนอนไม่หลับเหมือนเดิมอ๋อแล้วเพราะอาการนอนไม่หลับนี่เองหรือเปล่าคะเพราะทราบมาว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงได้ฟังรายการมียุรายการหนึ่งมีมียุคเครื่องหนึ่งค่ะ จำได้ไหมคะชื่อรายการอะไรเปิดรายการไปเจอรายการปูจิงตันรายการปูจิงตันตันมันลำข้าวในวิทยุอ่ะคือระหว่างที่นอนไม่หลับนี่แหละไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมุนวิทยุฟังเสลยฟังแล้วก็ได้ยินอะไรคะในตอนนั้นก็ได้ยินเขาประกาศว่าเป็นโรคเบาหวานปวดหลังเป็นสะเก็ดเงินโรคผิวหนังก็ประกาศในในในวิทยุอ่ะ ฟังแล้วมันตรงกับเรามันมันมันตรงมันตรงเลยก็วันนี้ก็รอรอรอจดหมายเลขโทรเขาค่ะพอจดได้ก็จตัวข้างฝาค่ะแลวก็รอกเป็นเศ่กระดาษมาให้ลูกมันโทรให้โทรให้่าลูกก็คือเอามาเลยให้ลูกให้ลูให้ลโทรให้ค่ะโทรยานี้ให้พ่อหน่อยค่ะอกสาก็โทรเขาก็ในโทรศัพท์เขาก็ตอบรับว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาส่งนะพอจะทราบไหมคะว่าตอนนั้นโทรไปเจอกับใครเจอกับอาจารย์อนุทสมมนา อาจารย์ที่เป็นเจ้าของรายการวิทยุเลยค่ะอาจารย์ของิทค่ะก็เลยโทรไปพรโทรไปได้ข่าวว่าได้เร็วมากสําหรับปูจิงตันกรับกรับาบเร็วมากะก็มาแนะนำให้กินมันตอนเป็นลุงเป็นลุงเป็นเยอะทานสองสองเมตรอย่างสองเมตรนะอ๋อแสดงว่า เย็นวันนั้นเนี่ยอาจารย์อรนุชมาถึงคุณลุงมามาถึงเลยแล้วก็มาพร้อมกับปูจริงตาและน้ำมันรำข้าวด้วยครับคมาพร้อมปูจริงตาด้วยคุณลุงก็เลยทานทั้งสองตัวเลยครับเขาแนะนําให้ทานอย่างสองตัวค่ะถ้ามันมันตันเบาลงก็คือลดยาลงกินอย่างละเม็ดระหว่างนั้นอ๋อทำไมล่ะคะทำไมลดลงเหลืออย่างละเม็ดเองเพราะมันมันเบาลงมันตุ่มตุ่มมันยุบลงอ๋อคือตุ่มมันเริ่มยุบแล้วเตุุมมริ่ยบ อาการคันเริ่มดีขึ้นไหมคะก็ดีขึ้นค่ะคุณลุงก็เลยบอกเหลือเอาแค่วันละเม็ดก็พอยังละาเม็ดยังไม่เม็ดตอนนั้นถามหน่อยทําไมลดเองเหลือวันละเม็ดกัวยาหมดกัวยาหมดนะคะก็เลยลดลงเหลือวันละเม็ดแต่ขนาดลดลงเหลือวันละเม็ดเป็นยังไงครับพอทานจนหมดชุดเรียบร้อยแล้วก็สั่งสั่งอีกสั่งมาเพิ่มอีกสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดค่ะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทานหมดไปสองชุดสองชุดครับอาการเป็นยังไงบ้างคะอาการเข้าปกติ ปกติเลยครับปกติค่ะครับไม่มีแล้วอาการคันไม่มีไม่มีนอนหลับสบายนอนหลับสบายโอ้โหตอนกินมันกูงตันอยู่นอนหลับดีนอนหลับดีมากเลยตื่นเช้าตัวเบาหวังเลยสดใสเลยสดใสเลยค่ะหูตาแจ้งอืมอันนี้ต้องย้อนกลับไปถามปูกิงตันแขน่นอนค่ะเพราะว่าคุณลุงเนี่ย ได้ข่าวมาเลยนะคะว่าตอนที่มีอาการหนัก,นกๆมากๆเนี่ยบ,บอกว่าเป็นทั้งตัวเลยศีรษะถึงปลายเท้านี่รเรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่มีที่ว่างเลยโอ้ยมีที่ว่างเลยขนาดบนบนหนังศีรษะเนี่ยยังทราบว่าขึ้นเต็มเลยขึ้นเต็มเลยหนังหนังลอกเลยหนังลอกแล้วผมไม่มีเลยผมไม่มีเลยตอนนั้นถามจริงๆนะคะคุณลุงค,คิดในใจเนี่ยหูยอาการเราเป็นขนาดนี้ คิดว่าจะหายไหมคะไม่ก็ว่าไม่รอดคือคิดเอาเองคิดเอาเองคิดเอาเองว่าไม่รอดคือคิดว่าไม่รอดคิดว่าไม่หายแน่นอนค่ะแล้วพอหลังจากมาเจอปู่จิงจันกับน้ำมันรำข้าวค่ะทานหมดไป2ชุดอาการดีขึ้นจนเกือบจะเป็นปกติขนาดนี้ตอนนี้คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะถึงดีใจขอบคุณบริษัทปู่จิงจันบริษัทเป็นอย่างสูงยของเรานั่นเองนะคะค่ะค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ๆคุณลุงตอนนี้ค่ะ ลองสังเกตดูที่ผิวของคุณลุงที่เคยคบ,บอกว่าอุยเมื่อก่อนที่แทบจะไม่มีที่ว่างเลยตอนนี้นี่ตุ่มใส่ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็สเก็ตก็ไม่มีแล้วค,คือผิวเนี่ยเรียบเกือบจะเป็นปกติแล้วด้วยนะคะรวมถึงบนใบหน้าแล้วก็ผมก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะครับครับปตตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นตแล้วครับครับดีใจขนาดนี้ดีใจครับ แล้วบอกว่าอยากจะแบ่งความดีใจนี้ไปยังคนใกล้เคียงด้วยเพราะว่าเราแวกใกล้ๆบ้านคุณลุงคุณลุงบอกว่ามีหลายคนมีอาการเป็นคล้ายๆกับเราครับงั้นคุณลุงลองฝากถึงคนที่มีอาการคล้ายๆกับคุณลุงสักนิดดีกว่าค่ะใครเป็นแบบคุณลุงกอขอให้เอาผู้จิ้งจ,งจ้นกับมังขาวไปทานค่ะหายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นยืนยัน,ย,น,ย,นยืนยันครับอันนี้ยืนยันเพราะว่า ทานเองหายเองหายเองหายเองนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์ของคุณลุงเลยค่ะที่บอกว่าจากอาการที่เรียกได้ว่าคิดว่าแทบจะไม่รอดแล้วแต่วันนี้คุณลุงเนี่ยหายจนเกือบเป็นปกติแล้วก็เรียกได้ว่าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีด้วยนอนหลับสบายด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆสําหรับประสบการณ์ดีๆของคุณลุงนะคะที่เอามาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟังกันว่า ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก MIR นะคะทั้งปูจิงตันและน้ำมันรำข้าวช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นได้ยังไงบ้างวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลุงบุญมีทิมแก้วค่ะคุณลุงคุณสละคุณค่ะ